วันนี้วันพระนะคะ นี่คือหลวงปู่ที่ห้อยคอน้องเคซี่นะคะ แล้วก็เนี่ยพวงมาลัย นะคะทุกวันพระหนูก็จะมาทำแบบนี้ตลอดนะคะ คุณแม่ก็หยอดตู้บริจาค ที่ทุกท่านนะคะ สาธุสาธุ เนาะใหญ่
เพราะเมื่อวานเนี่ยก็เก่งกัน
ถ่าย
ขายเงี้ยขามางามๆอันก็แกก็ขายสามสิบห้าบาทเช้านี่ ถ้าซื้อไปทางไหนไทยมึงเตะ
แม่
โอเค <laughs> กูก็ตกใจ เอาค่ะเอาไปค่ะคุณแม่เอาค่ะ
ปล่อยปล่อย
จ้าเคซี่ก็ใส่ชุดอาจิรดาเหมือนเดิมนะคะชุดของนางนะคะก็ชุดเดิมนะคะ ชุดสวยนะคะวันนี้เป็นวันบุญใหญ่สวยมากนะคะ ทรงผมองค์เครื่องนะคะ
กดถ่ายรูปนั่นเนี่ยเวลาถ่ายไปกดถ่ายรูปนี่
เออ โอเคค่ะ
พริกนายพริกนาย
หนึ่งสองสามค่ะคุณยายไปเลยค่ะคุณแม่ เอาหนึ่งสองสามนะคะสวยมากเลยค่ะ หนึ่งสองสามค่ะสวยค่ะ ใส่ให้ครบทุกองค์นะคะ
ไม่บาทเลยบอกคือใส่หนีก็สีเหนียวบอก
ใส่บาตรเลยก็ได้ ถ้านางเชียร์เพิ่นบอกการยิ้มได้พานะคะ ไปเลยค่ะ นะคะ วันนี้ก็เป็นวันอ่าบุญข้าวประเพณีบุญอ่านภาคอีสานนะคะ บุญข้าวประดับดินนะคะ สาวยูทูบเบอร์สาวก็ได้มาทำบุญใส่บาตรนะคะ แอดมินก็
เดี๋ยวเราจะเอาเราจะเอาอะไรดอกไม้ไปไปเสียกันตรงนู้น
โอเคค่ะ สวยค่ะ ก็เดินวนกับนางไปนะคะ ช่วยกันนะคะ
เอามา ขอบใจจ้ะสวัสดีจ้าเมื่อเช้าก็ไฟตกนะคะ
ไปเป็นผู้หนึ่งนะ
พอดอกไม้ใส่เสียกันเลยขอบคุณค่ะนะคะ ก็เอาดอกไม้ใส่เสียกันนะคะแล้วก็อยู่วัดด้วยจ้ะพี่น้องสาธุสาธุมาวัดกับบีเวอร์
สวยจัง
จ้า
ไม่ทะลุก็เสีย
ฮะ
ทะลุตัวแน่คุณก็ใส่สวยๆสวยก็ไปดีคือมึงมันออร่าออร่า
นี่ไง บอก
เออ
เอาเครื่องนี้ได้ดีกว่า
ตามภาพไปกูเสียกูน้ำหนัก
สวัสดีนะคะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดกับน้องบีเวอร์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ภาพอาจจะคืออ่าภาพอาจจะอ่ากระดุกกระดิกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็อายที่จะมาถ่ายนะปกติเราก็จะไลฟ์สดนะคะ
ไม่อายค่ะ
นะคะแต่อันนี้เครื่องนี้มันไม่สวยอันนี้มันอ่ะกล้องอันนี้มันสดนะคะ
ใจสดมาก
สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ